วิธีลบ ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบถาวรทำอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการลบบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบถาวรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือแก้ไขข้อมูลส่วนตัว แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ หรือเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งนะครับ แต่เรามีอีกหนึ่งวิธีคือการลบบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท ออกแบบถาวรนะครับ แล้วค่อยสมัครใหม่ก็ได้นะครับสำหรับวิธีการลบบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปที่แอป ทรูมันนี่วอลเล็ท แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่เมนูฉันตรงขวามือข้างล่างสุดนะครับ กดตรงที่ดูโปรไฟล์ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้หาคำว่าลบบัญชี อ่านเงื่อนไขต่างๆ ในการลบบัญชีนะครับสำหรับเงื่อนไขไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ คือเราต้องไม่มีภาระผูกพันกับแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท อย่างเช่น ต้องไม่มีเงินคงค้างในแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท หรือต้องไม่มีหนี้สินคงค้าง อ่านเงื่อนไขตามข้อความที่ปรากฏได้เลยนะครับว่าเราติดเงื่อนไขอะไรหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ติดเงื่อนไข ก็กดยินยอมและกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ระบุเหตุผลข้อใดข้อหนึ่งตามที่เราต้องการ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เตรียมตัวสแกนใบหน้านะครับ เพื่อยืนยันการลบบัญชี แล้วกดถัดไปนะครับ สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันการลบบัญชี จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า ลบบัญชีตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็กดลบบัญชี ลบบัญชีสำเร็จ ก็เสร็จกระบวนการในการลบบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบถาวรง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ จากนั้นเราก็สมัครใหม่ก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ